สวัสดีครับผมอยู่กับช่องของคนไม่เอาถ่านครับผมนะ วันนี้แดดจ้านะครับผม เอาละครับผมนะ วันนี้ก็มีคลิปแนวสาระนะครับ แล้วก็เก็บสาระดีๆนะครับ ผมมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ นานๆเจอกันทีนะครับผม เอาละครับผมคลิปที่ผมจะอัปโหลดให้ท่านผู้ชม หรือบรรดาพี่ๆน้องๆหรือ ใครที่ชอบนะครับผม ในการแต่งรถนะครับ ดีไซน์รถเก่าๆมาเป็น รถ ที่ดูสวยงามนะครับโดยการเรามาจะเอารถเก่าๆนะครับ มาพ่นสีแล้วก็มาแต่งเครื่องนะครับผมเอาละครับวันนี้ผมก็ มี คลิปนะครับต่อเนื่องจาก คลิปที่อัปโหลด ครั้ง แรกนะครับผมก็คือ คลิปที่เราเอาพวก Honda Wave นะครับผมหรือตระกูล Honda นะครับรุ่นเก่านะครับมา พ่นสีทำเครื่องใหม่นะครับผมนะวันนี้ก็ อีกเช่นเดิมนะครับผม ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผม วันนี้ก็มีปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะครับ ที่ผมจะอัปโหลดมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผมนะเกี่ยวกับปัญหาเราจะรู้ได้ยังไงนะครับผมว่า รถของเราวาล์วรั่วนะครับผมนะซึ่ง ท่านผู้ชมอาจจะรู้แล้วหรือใครที่ยังไม่รู้ก็ดูคลิปนี้นะครับผมนะแล้วก็เป็น แบบวิธี แบบบ้านๆนะครับผมโดยการตรวจเช็คด้วยตนเองนะครับไม่ต้องใช้เครื่องมือนะครับผม ใช้แต่ความรู้สึกของเรานั่นนะครับผมตรวจเช็คโดยที่ ไม่ต้องใช้เครื่องมือนะครับ ส่วนมากเดี๋ยวนี้จะมีเครื่องมือที่มาช่วยในการ ตรวจซ่อม ของรถ อุปกรณ์ของรถนั้นๆนะครับผมนะแต่วันนี้เราจะใช้วิธีแบบบ้านๆเพื่อตรวจเช็คว่ารถของเราเป็นอะไรถึงสตาร์ทไม่ติดนะครับผมนะหรือรู้ได้ไงว่า รถของเราวาล์วรั่วนะครับผมคลิปนี้ก็มาอัปโหลดให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผมอ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผมวันนี้ผมก็จะ อัปโหลดตั้งแต่ เริ่มแรกที่เราจะเช็คดูนะครับว่ารถของเรา วาล์วรั่ว เกิดจากอะไรหรือ ตรวจเช็คได้ยังไงนะครับผมนะ ก็ดูเบื้องหน้านะครับผมนี่คือ รถที่ผมเอามาดีไซน์นะครับเป็นรถ Honda รุ่นเก่านะครับผมนะดูเบื้องหน้าครับ นะเอาละครับผมเพื่อไม่การเสียเวลาเราจะ รู้ได้ไงนะครับผมนะ ว่ารถของเราวาล์วรั่วนะครับผมนะคลิปนี้ผมก็อัปโหลดมาให้ดูคือปัญหาที่เราจะรู้ได้ไงก็ไม่มีเครื่องมือนะครับใช้วิธีแบบบ้านๆ ใช้วิธีแบบบ้านๆนะครับในการตรวจนะครับก่อนที่เรา จะรู้นะครับผมว่ารถของเราทำไม สตาร์ทไม่ติดนะครับ นะเรามีเครื่องมือ ที่ ทุกคนนะครับผมนะ ก็ต้องหาซื้อไว้ดีนะครับนะนี่นะครับผมนี่คือ หลอด LED ขนาดเล็กนะครับผมนะซึ่งมันจะมี เขาขายตาม Lazada นะครับเป็น ชุดละ30-40 บาทนะครับตกตัวละ4ตัวละ3 บาทประมาณนั้นนะครับผมนะผมซื้อมานานแล้ว นะครับผมซื้อไว้เป็นดีนะครับผมราคาถูกด้วยและสามารถช่วยเรา รู้ว่า รถของเรานั้นเป็นอะไรนะครับผมนะก็ผมก็ใช้ตัวนี้นะครับเพราะว่ามันเป็น ใช้วัดกระแสไฟที่ต่ำอย่างเช่นนะเราเอาตัวอื่นนะมาวัดโดยมาวัดไม่รู้นะครับผมนะแรก ที่ช่างทั่วไปหรือ ว่าที่เราไม่เป็นช่าง นะครับผมอันดับแรกที่เราควรจะ ตรวจเช็คนะครับผมคือไฟ นะครับนะ เอาไล่ง่ายๆเลยนะครับผมนะ สวิตช์นะครับเราทำการเปิดหรือตรวจเช็คสวิตช์หรือต่อตรงไว้ก่อนนะครับผมบางครั้งสวิตช์ นะปิดเปิดนะครับ มันอาจจะเสียนะครับเราก็ต้องทำการ ต่อตรงไว้ก่อนนะครับ สอง เมื่อเราต่อสวิตช์ไฟต่อตรงเสร็จแล้วนะครับผม เรา ก็มาเช็คไฟนะครับหัวเทียนได้นะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะทำการเช็คให้ดูนะครับผมว่า ระบบไฟมาหรือไม่มานะครับผมโอเคครับแป๊บสักครู่นะครับ <coughs> เอาละครับผมนะ ผมก็ต้องไม่ต้องผมไม่ถอดนะครับ นะผมถอดออกมาแล้วนะ สมมติว่า เราจะตรวจไฟนะครับต้องถอดหัวเทียนออกมานะครับ <coughs> นะครับผมแล้วก็ตรวจเช็ค ไฟนะครับผมว่ามีหรือไม่มี ไฟมีนะครับผม เห็นไหมครับ ก็ไฟแรงอยู่นะครับผมนะ เช็คแบบบ้านๆโดยการที่เราจะเอา นิ้วมือนะครับ อุดนะครับเนี่ยใช้ความรู้สึกของเราเลยนะครับผม นะ ใช้ความรู้สึกของเราเลยคือการเอานิ้วมือของเราเนี่ยนิ้วกลางก็ได้นิ้วชี้ก็ได้ที่เราถนัด มาอุดตรงนี้ไว้แล้วก็ทำการสตาร์ทดูนะครับนะ สักครู่ก่อนนะครับ เดี๋ยวตั้งขากล้องก่อน นี่คือการ คาดคะเนนะครับผมว่ามันจะ ใช่อย่างที่เราว่าหรือไม่นะครับผมนะ ถ้ารถมอเตอร์ไซค์เรามีปัญหานะครับ เอาละครับผมนี่เราต้องใช้นิ้วมือที่เราถนัดนะครับเพื่อเราไม่มีอุปกรณ์นะครับผมเราไม่มีอุปกรณ์เราใช้แบบวิธีบ้านๆเราจะใช้นิ้วมือเรา นะครับผมซึ่งวัดระดับ แรงดันของในเครื่องนะครับผม แล้วเราก็จะสตาร์ทนะครับผม ไม่ต้องสตาร์ทเยอะนะครับ ไม่ต้องสตาร์ทเยอะ แค่นี้เราก็ใช้นิ้วมือสัมผัสรู้แล้วว่าแรงดัน แค่สตาร์ทครั้งเดียวนะครับแรงดันมันจะ ดันนิ้วมือเรานะครับแต่นี่มันไม่มีแรงดัน นะครับแสดงว่า คาดคะเนอย่างแม่นยำนะครับว่าฟันธงว่า วาล์วรั่วนะครับผมไม่ต้องไปอื่นไกลนะครับผมเพราะว่าเราก็ปรับจูนคาบูเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับผมนี่คือการวัดแรงดันนะครับ ของเครื่องนะครับโดยอาศัยนิ้วมือของเราความรู้สึกของเรานะครับ ปกติมันจะมีเครื่องมือนะครับแต่ถ้า เราไม่มีเครื่องมือนะครับอย่างพี่ๆน้องๆนะครับไม่มีเครื่องมือนะครับก็ใช้ความรู้สึกของเรานี่แหละครับนิ้วมือของเราอุดที่รูของหัวเทียนนะครับแล้วก็ทำการสตาร์ทแค่2ครั้งก็รู้แล้วนะครับผมนะโอเค นะครับ เอาละครับผมวันนี้ก็อัปโหลด มาให้ดูนะครับซึ่งเป็น แนวความรู้นะครับผมนะ ซึ่งเป็นแนวความรู้นะครับผม เนี่ย เดี๋ยวให้ดู ด้านหน้านะครับผมนะซึ่งที่เรามีอุปกรณ์ นะครับผมอย่างตัวเนี้ยนะครับที่ผมนำเสนอไปแล้วก็ แค่ตัวเนี้ยนะครับ2อย่างนะครับ LED กับ ที่วัดไฟนะครับราคา20 บาทนะครับผมซื้อตามร้านอุปกรณ์ นะครับผมตัวนี้มันจะใช้ ตัวนี้นะครับนะเป็นที่วัดกระแสไฟ แรงสูงนะครับผมแบบไฟบ้านไฟอะไรเนี่ยนะครับผมเรามาใช้วัดกระแสไฟจากรถมอเตอร์ไซค์ได้นะครับซึ่งที่ออกมาจาก คอยหัวเทียน หรือคอยสตาร์ท คอยสตาร์ทนะครับผมนะที่ออกมาจากตัวเครื่องคอยสตาร์ทนะครับผมซึ่งเป็นกระแสไฟ ที่แรงนะครับหลายโวลต์อยู่นะครับก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับ ส่วน นะครับตัวนี้ ใช้วัด พวก pressure coil นะครับผมซึ่งเป็นกระแสไฟต่ำนะครับตามรอบนะครับผมตัวนี้ใช้ LED จะใช้สีไหนก็ได้นะครับผมสีขาวสีเหลืองสีไหนก็ได้แล้วก็ซื้อไว้ยกชุดเลยราคาถูกดีนะครับ นะแล้วก็สามารถ ใช้งานร่วมกับ ตรวจวัดของกระแสไฟรถมอเตอร์ไซค์ ของเราได้นะครับเพื่อในการเดินระบบสายไฟนะครับผมตรวจเช็คยังไงเดี๋ยวผมจะตรวจให้ดูนะครับผมนะดูขั้นตอนนะครับผม <coughs> ดูข้างหน้าครับ นะ หลอดสีแดง นะครับเพื่อจะ ได้เปล่งแสงจะได้ชัดนะครับผมเพื่อในการวัดกระแสไฟ เราจะวัดกระแสไฟของ สายสีดำแดงนะครับซึ่งออกมาจะ คอยสตาร์ทเป็นคอยสตาร์ทนะครับผม สายสีดำแดงนะครับผมดูก่อน นี่นะครับ ตรงเนี้ย นะ สายสีดำแดงนะครับ เราจะใช้ หลอด LED นะครับผม เราจะเสียบตรงที่ สายดำแดง แล้วก็สายเขียวอยู่ริมสุดนะ นะ ทำการเสียบนะ นี่นะ เดี๋ยวดูนะครับผม ซึ่งสายสีเขียวนี่เป็นสายกาวนะครับผม ส่วนสายสีดำแดงอยู่ตรงเนี้ยฝั่งเนี้ยนะครับผมอาจจะไกลหน่อย นะครับผมเป็นคอยสตาร์ทนะครับสีดำแดง เดี๋ยวผมจะทำการสตาร์ทดูแล้วก็ดูกระแสไฟนะครับ เห็นไหมครับ นะครับนี่คือการตรวจเช็คระบบไฟนะครับผมเราจะใช้แบบนี้ง่ายกว่านะครับผมนะ ไม่ต้องถอดตัวโน้นนะครับตัวไฟมันเดินเข้ามาเนี่ยมันจะเข้ากล่องไฟ ถอดตรงขั้วที่ก่อนที่มันจะเข้ากล่องไฟนะครับแล้วก็ pressure coil นะครับผมนี่ pressure coil จะอยู่ใกล้กับสายกาวสีเขียวนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ สี pressure coil นี่ก็เป็นสีฟ้าคาดเหลืองนะครับ นะ แล้วก็ต้องใช้ ตัวนี้นะครับ เสียบอีกที แล้วก็ดูกระแสไฟ นะครับ นะเดี๋ยวทำการสตาร์ทใหม่ เห็นไหมครับ โอเคครับผมนะก็ทำการวัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นะ ทำการวัดเป็นที่เรียบร้อย ก็ทำการวัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะใช้ตัวนี้วัดก็ได้นะครับแต่ว่ากระแสไฟที่เปล่งออกมานั้น มันค่อนข้างต่ำนะครับท่านผู้ชมอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับผมก็เลยมาเปลี่ยนใช้หลอด LED นะครับวัดกระแสไฟต่ำ หรือกระแสไฟที่สูงนะครับได้มันถึงจะสว่าง ท่านผู้ชมอาจจะได้เห็นนะครับผม นะครับเมื่อเราวัดว่ากระแสไฟออกมาจากตัวเครื่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นะ มันก็ไม่ยากที่เราจะสันนิษฐานนะครับ เก็บไว้ก่อน เอาละครับผมนะวันนี้ก็ เป็นคลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับผมอาจจะพูด วกไปวกไปวนมานะครับผมนะ ถ้าใครข้องใจเกี่ยวกับปัญหา การเดินระบบสายไฟของ Honda นะครับผมอย่างที่ผมพูดไปแล้วนะครับผมอาจจะสับสนหน่อยนะครับวกไปวนมานะครับผมก็พยายามอธิบายให้เข้าใจนะครับผมหาก ใครยังไม่รู้นะครับสามารถคอมเมนต์มาถามได้นะครับผมที่ใต้คลิปนี้นะครับผมนะผมก็จะให้ความรู้เท่าที่ผมมีนะครับผมนะเกี่ยวกับการเดินระบบสายไฟนะครับผมหน้าที่ ของ แต่ละสายไฟของจะออกจากระบบเครื่องนะครับของ Honda นะครับผมนะมีหน้าที่อะไรบ้างนะครับนะแล้วก็ต่อตัวไหนตัวไหนนะครับผมนะ ก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้นะครับผมเอาละครับผมวันนี้ก็เป็นคลิปแนวทางนะครับซึ่งมาอัปโหลดให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับต่อจาก คลิปที่ทำล่าสุดนะครับผมนะซึ่งจะเอารถHonda Dream รุ่นเก่านะครับมาพ่นสีแล้วก็แต่งเครื่องทำเครื่องใหม่นะครับก็คอยติดตามดูนะครับว่า รถสไตล์ในฝันของผมนะครับจะออกมาสวยงามไหมนะครับจะเป็นสีอะไรนะครับแล้วก็เครื่องจะแรงไหมนะครับผมของ Honda Dream นะครับ100นะครับรุ่นเก่านะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับ ก่อนจากกันไปนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยในช่องของคนไม่เอาถ่านนะครับผมวันนี้ก็ต้อง จากลากันก่อนนะครับ